สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถขุดครับผม ยังครับผมพี่น้อง จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ ดินมันหนืดนะครับ มื้อนี้เริ่มงานบ่ายเนาะมื้อนี้ครับ ไหว้เสร็จแล้วก็ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วก็ฟ้าเปิดจักหน่อยครับผม ครับ ลงข้ามไปบ่ทันครับผมเลยนั่งถ่ายอยู่ถึงรถเนาะ บ่ว่ากันครับผมทีมงานสายชลการโยธาเนาะ รับเหมาถมที่ถมทางวางท่อขุดบ่อขุดสระลอกคลองครับบริการให้เช่าเครื่องจักรทุกชนิดครับผม อ๋อลุ้นกันว่าขึ้นปะครับ โอ้ ขึ้นครับผม ลอกดินออกแล้วก็เอาลูกลังมาเติมครับผมเนี่ยครับ เนาะ รถเกรดเขาตีโลลูกลังมาใส่ครับผม ร้อยสามสิบครับ ขุดหน้าดินออกเนาะ เสียเต้ครับผม อ่า นาใกล้ ใกล้ที่จบนาแล้วครับที่ตกนาแล้วครับผมมาอันนี้มามาใกล้จะถึงบล็อกแล้วครับบล็อกที่ผมเฮ็ดอยู่นี่เนาะ นี่ครับผม ส่วนพี่มนต์อยู่พุ่นครับผม นู่นเนาะ ตากลูกลังให้ครับ ต้องซับแบบนี้ครับซับไปเรื่อยๆถ้าบ่ซั่นน้ำซึมครับข้างล่างเขาปิดบ่ทันเนาะ มันเป็นทรายเนาะ ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ครับผม เกรดเดอร์ก็ลื่นขึ้นกันครับผม จังหวะได้ฟ้าเปิดเนาะเราก็ฟ้าวเลยครับ รถบดเอียงมาแล้วครับเอียงมาแล้วครับผม โอ้ยังไปต่อได้ครับ เอามารอรุ่นสิบล้ออีกคันหนึ่งครับคันนี้ครับผมเสียตูนะครับ ว่าจะลงมาได้บ่ คันนี้รอดครับผมของเสียตูเนาะ ฟ้าฝนก็เริ่มมืดมาอีกแล้วครับผม มาแล้วครับ อันนึงถอยลงมาแล้วครับ จะรอดหรือเปล่าครับ ยุบครับผม อันตรายเนาะบ่ต้องลงมาหลายครับ เอาเท่าที่ได้พอครับเดี๋ยวเกรดเดอร์ครับปาดเอง เอาโอ้โหควันดำปีเลยครับผมดันมาเนาะ เอาถึงบ่ครับผม มาลุ้นกันครับ นี่โอ้โห ควันดำปี ถึงครับผมถึงครับผม โอ้ถึงครับผม เอามาชมต่อคันนี้ครับ ถอยเนืดๆครับผมถอยเนืดๆ โอ้โหล้อตกเลยครับ โอ้โห เบื้องพี่น้องล้อหอยเลยครับ ของแท้ครับผม บ่มีปัญหาครับผมคันนี้ เรื่องเมฆพี่น้องเอ้ยอากาศจังซี่ครับเฮ็ดงานเนาะ ลำบากครับ มาเบิ่งตัวแรงครับผม เสียชาวอุทัยครับ ถอยเข้ามาแล้วครับ มาแล้วครับผมเอาคือมาลายนั่นเนาะ เอาเอารถบดมันลงไปยังนะครับ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยอีกแล้วรถบดครับ มันขึ้นจากตรงนั้นได้ก็มาลงตรงนี้ครับรถบดโอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้เอาเอาขึ้นได้บ่เอา เอามันลงไปคักก็เก่าเด้นั่นผมว่านี่ เอาเอาเอา ตามกันซะล่ะ เอา ขึ้นมาได้แล้วครับนี่ ความพยายามอยู่ที่ใดความพยายามอยู่ที่นั่นครับผมเอาเอา เอา เอา เอาเอา ขึ้นมาเอา เอาเดี๋ยวผม ผลสุดท้ายแมคโครครับพี่น้องเอาขึ้นเนาะ โอ้ย นี่ครับ โอ้ยสับควรตั้งเลยครับเมื่อกี้ครับ พี่น้อง <laughs> นี่ครับอือหือ ดินเนืดครับผม โอ้โห รอดครับ อ่าเปลี่ยนลายเขาครับคนนี้ เสียชาวอุทัย สุมิโตโมครับผม สองร้อยสิบ รอรับอยู่ครับ ดินหนืดเนาะร้อยสามครับเป็นคนตากครับนี่ เอาเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนออกตัวครับ โอ้โหต้องเข็นตูดแล้วครับนี่ โอ้โห บอลอดคือกันครับ น้ำค้างยังลงอยู่เนาะตอนเช้ามันเลยเดนาดินเนืดๆชื้นๆครับผม อ่าผมเบิ่งคันที่สามครับเสียเอเนาะ มาลายนี่บ่น่ารอดครับผม อ๋อทางนี้เขาเรียนยังกันครับนี่ ล่างแบบ <laughs> สายยางโอ้ย วานน้ำพุ <laughs> โหไปควนท่วมเลยครับ <laughs> ไปบ่รอดครับผม ลื่นเนาะ ดันครับ นี่วะน้ำมันซึมออกมานี่ครับพี่น้องมันไหลออกมาครับมันเป็นตาน้ำครับจากทรายเนาะซึมออกมา ไหลผมมาขุดบ่อซ้ำไว้ข้างล่างนี่ครับนี่ บ่อใหญ่ครับ มันข้างเทิง รถเกียร์ก็ไล่ปิดนาแล้วครับตากไว้เมื่อเช้านี่ แผลเดียวนี่หลายมือครับ ฝนมัน ลงเรื่อยเนาะ ต้องคอยเฮ็ดครับ เนาะ สลับกันครับเอาดินแห้งลงมาเอาดินเปียกขึ้นไปเนาะ นี่ครับขนาดถอยเข้ามายังควนตุยๆอยู่ครับ สั้นนี่เขาเปลี่ยนดินเฉยๆครับผมเป็นสั้นล่างสุดเนาะเขาเอา พวกเละๆพวกหญ้าออกครับแล้วก็ดินลงมาเปลี่ยนเนาะพี่น้อง มันจะมีสั้นสองครับสั้นที่จะเทศเนาะสั้นนี้ไม่ได้เทศครับให้รถสิบล้อวิ่งได้ซื้อครับผม นี่ครับดินเปียกเอาขึ้นมาเทนี่ครับพิชากำลังเทอยู่เนาะ ส่วนดินแห้งวิ่งไปเอาพูนครับกับพี่มนต์เนาะดินแห้ง ฝากจังหน่อยครับผมพี่น้องฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไอ้หนุ่มรถขุดเนาะ ได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปครับให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับผม คลิปใดมีทีเด็ดก็จะลงบ่อยๆแน่ครับอันใดบ่ บ่มีทีเด็ดมันก็จะซ้ำๆแน่จังน้อยครับผม ตามรับชมไป เป็นหมู่กันครับ ดำดินแห้งเสร็จแล้วก็มาเอ้มาเอาดินเปียกครับผม มาแล้วครับพี่เอถอยมาแล้วครับเอาดินเปียกมาลงเนาะไอ้ดินแห้งมาลงเนาะ โอ้ ค่อนข้างเฮ็ดยากครับงานแบบนี้เนาะ รถเกรดเขาก็ตีโลลงมาครับ บดอัดไปเรื่อยๆครับผม ใกล้ความจริงแล้วครับผมเหลืออีกสี่นี่น้อยเดียวครับ ช่วงบ่ายแดดจ้าแล้วครับผม สองร้อยสิบ เอส อี ครับลงไปรีดขี้ตมซอยครับผม เนาะ ว่างครับจากงานบล็อกเนาะไปซอยกันครับผม เพื่อแดดมันเปิดแล้วจะได้เหตุงานได้ ไวๆได้สะดวกครับ นี่ครับ เกรดเดอร์ปิดหน้านึงไปได้แล้วล่ะครับ ผมเดินขึ้นไป ของหน้ามาเนาะนี่พี่มนต์ก็ตักอยู่กองเก้าครับผม นี่เนาะ ว่างจากงานบล็อกครับ ไปซอยกันโอ้เดินสั่นจังหน่อยครับผม รีดขี้ตมออกเนาะเพื่อจะได้สั่นล่างง่ายๆครับ ตากแดดไว้ ไปเดี๋ยวขึ้นไปเฮ็ดงานกันดีกว่าครับ นี่ครับ รีดออกจากแนวถนนซื้อครับผม รีดรีดด้วย มันถึกแดดเนาะข้างล่างครับ ว่างครับก็เลยลงมาซอยครับผมมื้อนี้ ยกแบบให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขายังเข้าแบบบ่เสร็จครับ เหตุงานทีมงานเดียวกันเนาะซอยกันครับผม เมื่อฟ้าเปิดให้แล้วได้โอกาสก็เลยต้องฟ้าวจัดในจังหน่อย จอดหลังจากจอดมาหลายมือนะค ครับ อย่างที่พี่ พี่น้องเห็นแล้วครับผม อย่างที่รถเกตเขาจมมาเนาะ มันเฮ็ดยากครับดินอยู่นี่ มันจะเป็นตาน้ำเลยเราต้องอัดอัดไว้ก่อนครับ นี่ครับ ถอยถึงของแท้ครับผมนี่ ลงไปเลยลงหลุมไปเลย เดี๋ยวจะตามกันเองครับผม <laughs> ได้โอกาสก็ใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวบ่ขึ้นครับ <laughs> อันนั้น โอ้ขึ้นแล้วครับ ดำค่อนข้างตะแคงเนาะเมื่อกี้เนาะอันตรายครับผม จมครับเกือบว่าขึ้นพี่น้องเมื่อกี้นี้ <laughs> รถอีกทีมงานหนึ่งครับอขอแรงกันเนาะ ซอยกันได้ก็ซอยกันไปครับ ทำงานใกล้ๆกันเนาะ ตัวแรงครับผม โอเคครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องมันเล่นอย่างอีกเนาะนั่นเนาะ โอ้ยเนาะ หาแต่มองไปจมครับ อันนี้ก็สำบายแมคโครเลยแล้วยังสิโอ้ยเดินอยู่แต่รถบดอยู่เนี่ยครับนี่ ขึ้นบ่เอา ไก่โพดไก่โพด จังหวะบ่ได้ครับยืนใกล้โพดครับ ขึ้นบ่ครับ โอ้ขึ้นแล้วครับ <laughs> โอ้ย ยังยังยังฟรีอยู่ครับยังปัดอยู่ แห้งบดน้ำแห้งออกครับเพราะว่าดินยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตรงนั้น <laughs> เลื่อนอีกแล้วครับผมพี่น้องโอ้ย อีตมก็เต็มหนารถเลยครับ ไป ไปพี่น้องโอ้ยอยากนำแต่รถบดครับกำลังนอนอยู่ พักเที่ยงครับผมเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งมันลงไปอีกแล้ว พุ่น ทางมีมันก็บ่ไปเด้พุ่นน่ะเบิ่งมันไปโอ้ยเอาเอา เอ้ย ไปเก็บเปกันครับ ไป ดึงให้มันจังหน่อยครับ โอ้ยทางมันอยู่ข้างเทิงนี่มันลงไปเฮ็ดหยังข้างล่างน่ะ มันลงไปเองว่าซั่น มันเป็นร่องน้ำเลยนะ เป็นร่องน้ำป่าป่าพี่น้องเอ้ยเงือดไหล อ่า เออ เอาเขายังล่ะ ขึ้นแล้วครับผม นี่ครับผมร่องรอย การติดของรถบดเนาะเพิ่งห้อยดึงขึ้น <laughs> พี่น้องเอ้ย จักมันลงไปยังไง ไป เบิ่งสิบล้อกันต่อครับ ใกล้จะเต็มนาแล้วครับผมเรเดอร์ก็ลงมาซอยแล้วเนาะ โอ้โยกแหงครับดำ อีกคันหนึ่งตักขยะออกจากป่าปามครับมันเบียดที่เขาครับ อันตราย เรเดอร์ก็รอ ปราบครับผมยังมาอัดกล่องยังบ่ได้เนาะ ยังได้บ่หลายครับเปลืองน้ำมันเนาะ รถบดกระจอดสแตนบายรอครับ คลิปนี้ก็จิประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า เนาะว่าจะมีคลิปมีที่เด็ดยังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะแต่สำหรับคลิปนี้มันแน่นอนครับผม สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ